โอ้ย
น้ำมันเบิด
เอาเอาน้ำมันเบิดน้ำมันเบิด สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน
จะติดป่ะนี่
น้ำมันเบิดบ่
กัน
รถรถไทยนี่เท่าไรเนาะ จะหาพัน โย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 
ไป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  รถเอาสินะฮะ คือถึงกลางหินสุดแล้ว วะ โอ้ยฉันห้องขนาดนี้หัวก็ได้ ป้าเกิดเรื่องแห้ง
มีงานแต่เช้าเลย
กูไปนักฆ่ามาป่วย
เหลืออีกเหลืออีกรถหนึ่งบ่
ยังโบราณเลยเนาะ ยังอยู่รถนี่ มันคือซอยพุ่นนะชูอารมณ์เบิดบอก
น้ำมันกับพอดีเบิร์ดเลย
ลงเขาคนสิขับกัน ไม่ได้จะออกที่ไหน เชือกก็ได้แต่มัน หาเก็บกระสอบมาชู เก็บกระสอบ รับก็ตีนี่เลย ซักก็ได้ ซักตีนก็ได้เก็บได้ร้อย ไปจะเก็บ อยู่ก็ไปเลยป้าน้อย
อ่ะมาซ่าเอาไปซื้ออันนี้ก่อน ซื้อน้ำมันก่อนนี่เอาเงินนี่ ก็หาพัน ว้าไปซื้อน้ำมันก่อนนะไป น้ำมันรถไทย
คนเข้ามา
คนทำมาบอก
ยังยับยับ
เอาอันนี้เอาเดี๋ยวพักซะกันฝนหยุดก่อนต้องฝนซะกัน ฝนก่อนนะ
มันถึงแล้ว
ว่ายัง
ไปไปไล่พามา
บ่หลายแล้ว
ยกยกเอามันแล้วเลยยกยก มัน ถ้าซื้อก็ได้บ่ทันเลย นั่น นี่ก็ว่า เอาหมดจ้างไปมันสบาย
มันก็จะซื้อ ซื้อซื้อแท้ ไปพักทะเลไปเลย ไปพักทะเลไปซื้อก็ได้เนาะ
มีน้ำมันบ่เติม
ของใจไปซื้อกัน เออข้างในไปก็ได้ขอใช่
ไปเลย เอาไปนั่งเลยลงหลังขากัน นี่จะไปกับว่า
ไปไปไปไหน
ตอนนี้แหละไปโลกมือ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลงพากันเล่นพาย่อได้ เอาลงใส่กัน
ลากมาลากมา
มึงได้เบิ่งยัดยัด
ก่อนบ่ จะเล่นก่อน คันเล็กคันเล็กไปไหนชุบอะไรเหยียบไปไหน ปากมันนะแห้ง มือคือ มีมือป่ะ
กันห้อยก็เล่นว่าใกล้ๆว้าโอ้
เพื่อจะ มือแห้งบ่
แล้วเนาะ
หิ้วว่าใกล้ๆติดเลิกอารมณ์เท่โลกเท่
ลงมาใกล้ๆกันนิดลงมากันนิด เป็นน้ำตาเป็นชิ้นมา
บ้าบอลซ่ามึงเรียกเขายังมา
ครับ เลขมันเหยียบแล้ว มันคาดจะบ่เลขนะ โอ้ยพากันปึ๊บ อ้าว
แต่แล้วพอว่าสิว่าบ่ว่าสลัดก็อย่างไปทางไหนก็ได้ว่าซั่น เออ
เพราะว่า
เออว่าคะแนนมาเลย
มันบทสลัดพ่อนะคะ
จับจับปาก
ไม่จะพากันไปดีนะคะเดี๋ยวก็ทุกคน
พากันเรียก มาไปให้ไปทางไหนหน่อย
เอาเข้าไปนะบ่
ไปแล้วไปกัน ไปถ่ายกล้องหินนะ
ไปแล้วไปถ่ายกล้อง ไว้
ยกขึ้นมาด้วยนะยกขึ้นไป
ทำนี้มันข้ออยู่หัว
เรือ เอา
เรือเขาเทกันเปื้อนทั้งของน้ำ
ตายตาย เอาเอาคนที่ซอยสิ เบิ้ง สอบกระสอบขึ้นก่อน
ไปดูศพ
ไปยังจะสอบไปยังชง
ใช้เงิน เงินเขากินในนี้
เป็นไว้ เอาไว้
มันไปถ่าย ไป ที่มันมาเทียง
หาพัน
ไปบ่ฮอดที่จะฮอดถึงทางที่น่ะมัน
สอง
มันจะนั่งที่ฮอดไปฮอดบ่
สี่ เอาว่าไปเยอะ
ยกมา
ยกไปพอในจอบนั่น
โอ้ยลูกยกตัวละลาย
ยกใหญ่ถ้าคุณได้ร้อยผู้เทียบไป
แล้วต้นมะเขือคน
บกม่วง
ครบแล้วเห็นอยู่นับไป
ตัดได้เถื่อน
บอกแล้วมันเลยต้องใส่ถุงอีกแล้วนี่ มันเหลือบ่ ก็สิบพัน ก็หาหนึ่งสิบเนี่ยหนึ่งสิบสอง หนึ่งสิบ พอมาใช้บาท
บกไปในร้อยมือนะ
ใช้
มัน เก่านะ คือเขา หาลูกเอาลูก ผ่านนะ พูดเป้าท่านไหนในบกม่วงมันเยอะเอาม่วงเนี่ยที่ข้างให้ทุกคนแม่ ซื้อหยาให้เขามาแน่ ถอดมือ ไปจะไปที่จอดทุกที่มันจะทุกไปพ่อ ไปที่ห้อยใช้เลยนะเบิดจะใช้กัน ใช้แล้วก็จอดขามัน แล้วห้าหายขาที่เนาะ
เอาตอกขึ้นซาเล้งนะไป
นี่นี่ นี่นี่ เอาไปทิ้งก็ให้นาลีไป ไปหายไปแม่ไปหายขาไปที่รอดไป
เอาตอกขึ้น
ไปเลยไป
ขึ้นซาเล้งเร็ว
เอาเอาทวนนั่น
ไปขึ้นนะจ้า
ดีว่าได้บุกมาเบิด เดี๋ยวเพิ่งลุกขึ้นก็รีบ
ก็นั่งค่ะคุณไม่อยากมันปีกเลย
ไม่ต้องทวนไหม เพราะอะไรมันก็ต้องทวนเลย
ของที่ได้มาจากตลาดนัดเนาะพี่น้อง มาดาวก็สิไปขนหินมาอีกรถสุดท้ายพี่น้องก็ถือว่าเบิดไปแล้วจบไปแล้วมัน ได้บักพริกไว้มาตำบักหุ่ง ได้บักแตงน้อยไว้กินกับป่น ผักหอม เสียงแหบๆไปเด้อจ้า น้ำหวานซื้อมาซื้อคนกินนั่นแหละ ทู มันกับลูกชิ้น เออเด็กๆมาต้องให้เขากิน เขามาแต่ผู้ แต่คนกิน เขากินแน่แล้วล่ะเมื่อเช้านี่ อันนี้ข้าวผัด ได้ส่ง เงินขายกบมาแหละ <coughs> ได้ส่งให้เพิ่นสองโตแล้วก็ ซื้อให้แม่ย่าน้ำโตหนึ่งเงินขายกบลูกชายแล้ว ใส่กับสิน ส่งค่าเครื่องอะได้พี่น้อง ตัวที่สองบ่าวดาว สองตัวอันนี้เขาไม่ยา หนึ่งตัว ไปประมาณนี้แหละ คุ้มคุ้ม ไปอีกแล้วหุ่นออกมารถไทยก็เปิด เติมน้ำมัน <coughs> เมื่อวานนี่บ่แล้วเมื่อวานนี่ พระเอกน้อยยังบ่ทันตื่นเด้อพระเอกน้อยเฮา ยังนอนอยู่ พอตื่นแต่ตีสองจนแจ้งอันนี้นอนต่อ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพ้อกันใหม่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าก่อนเฮากะ